สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมก็จะมารีวิวนะคะ โรงแรมที่อ้อมพักอยู่นะคะ นี่คือโรงแรมเซี่ยงไฮ้แมนชั่นนะคะ อยู่ถนนเยาวราชเนาะทำไมต้องมาพักที่โรงแรมนี้นะคะ คือในเยาวราชเลยนะคะ ด้วยความที่อยู่ที่เยอรมันก็มีประเทศเป็นประเทศที่เจริญนะคะ ก็มีความอดอยากเล็กน้อยเนาะพอได้มาถึงเมืองไทยแล้วก็แบบเฮ้ยอยากจะมาแบบต้องเรื่องกินต้องมาก่อนนะคะ นี่คือโรงแรมนะคะ ที่อ้อมพักคือประทับใจนะคะ ก็คือหนึ่งมันอยู่ใกล้ในโซนเยาวราชโซนขายของกินเลยคือแบบว่าเดินออกมาปุ๊บประมาณ2นาทีคุณก็ถึงจุดที่แบบว่าคนที่แบบมาถล่มกันนะคะ กันแบบ กินกันกระหน่ำมีทั้งหมดทุกอย่างนะคะ ร้านดังนะคะทุกอย่างทุกคนต้องมาเช็คอินเนาะ ก็ดูบรรยากาศร้านนะคะ ด้านล่างนี่เขาจะเป็นบาร์นะคะ ด้านในตรงไปนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นล็อบบี้เนาะ ด้านชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ลิฟต์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวามืออ้อมอ่ะจะอยู่ชั้น4นะคะ ก็คือเป็นห้องจริงๆอ่ะ book ไว้สำหรับผู้ใหญ่2แล้วก็เด็ก1เนาะก็คือกะว่าเพื่อนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอามาพักด้วยกันแล้วก็รวมอาหารเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้เพื่อนก็มาพักด้วยแล้วก็แบบใครอยากมาอะไรเงี้ยก็ให้มานอนด้วยก็อาหารเช้าก็ทานกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ด้านนี้จะเป็นชั้น4นะคะด้านนี้จะเป็นโซนที่อยู่ด้านหน้าลิฟต์เนาะก็คือกว้างขวางอลังการนะคะ มีมุมถ่ายรูปคือชอบมากเลยแล้วชอบแสงมันคือทุกคนแสงมันแบบไม่สว่างมากแล้วแสงมันได้แบบถ่ายรูปแล้วสวยนะคะมันจะมีความแบบแสงสีแดงเนาะนี่ก็จะเป็นห้องนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอที่อ้อมทำไว้ก่อน ตอนแรกเลยนะวันแรกนะคะที่มา ทีนี้ก็จะเข้าไปในห้องนะคะประตูก็จะเป็นไม้นะคะ จะดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแต่ก็มีกรล็อกทั้งสองด้านนะคะ ทั้งสองอันเนาะ อันนี้จะเป็นโซน แฟทีวีนะคะ ก็จะเป็นไม้เนาะเป็นแบบ สไตล์แบบเก่าๆโบราณนะคะ สไตล์แบบคนจีนนะเป็นไม้สีดำนะอ้อมชอบมากเลยเตียงคือจะเป็นแบบคลาสสิกแบบมีรูปภาพแบบด้านมุม คือชอบอะค่ะ คือแบบแล้วแบบว่ามันเป็นสไตล์ที่แบบว่ามันไม่ได้หาดูกันง่ายๆเนาะคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็มีมุมถ่ายรูปหลายที่นะ อย่างตรงนี้มันก็จะมีแสงที่แบบว่าไม่แสงเยอะมาก คืออ้อมชอบที่แสงมันแบบน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้คืออ่างล้างหน้าอ่างล้างมือจะอยู่ด้านนอกเนาะ ด้านอันนี้ก็จะเป็นนี่ในก่อนจะเป็นแบบล็อกสองด้านแบบนี้นะคะ ก็จะมีแล้วก็จะเป็นแบบลูกบิดอีกด้านหนึ่งเป็นเหล็กนะคะ อันนี้ตู้เสื้อผ้านะเป็นไม้ธรรมดานะคะ แต่ว่ามันก็ดูแบบเก๋ไก๋คือไม่ได้มีอะไรแบบ มีค่าหรืออะไรแบบไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบว่าของใหม่ทุกอย่างที่แบบว่าต้องเป็นสินค้าแพงนะทุกอย่างเป็นไม้หมด แล้วก็ทำดูสะอาด ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กรงนกนะคะที่อยู่ด้านบนเป็นกับโคมไฟนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ พื้นก็ธรรมดาเป็นปูนที่เขาแบบขัดมันธรรมดาไม่ได้แบบกระเบื้องหรือว่าอย่างไรนะคะ คือแอร์เย็นสบายนะคะ ลูกค้าพนักงานบริการดีนะคะ อาหารเช้าก็พอใช้ได้นะคะ อาหารเช้าก็ไม่ได้มีให้เลือกหลากหลายเนาะแต่ก็ราคานี้เนาะก็ถือว่าโอเค แล้วมันอยู่ในถนนเยาวราชแล้วเราคือเน้นที่แบบว่า ออกไปด้านนอกแล้วมันคือไม่ต้องเดินไกลคือเรามีลูกใช่ไหม พอเรามีลูกแล้วลูกเราอะหนึ่งไม่ชอบเดินไกลไงแล้วเรื่องเขาก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับแบบต้องเดินหรืออะไรเยอะแยะเนาะเราก็เน้นว่าเราไปกินไปสัก2-3รอบอะไรเงี้ยคือมันดีคือตรงนี้ไงลองนึกสภาพถ้าสมมติว่าเราอยู่ไกลๆใช่ไหมคือเยาวราชเป็นอะไรที่รถติดมากและแท็กซี่ก็ไม่ค่อยชอบมาคือหนึ่งเลยรถติดแท็กซี่ไม่ค่อยจะเข้านะคะเพราะว่าคนมันเยอะไงแล้วมันติดนานมากมันจะลำบากถ้าสมมติว่าเราอยากมาเที่ยวมากินเราก็มาได้แค่ครั้งเดียวไงเราก็ต้องกลับแล้วค่าแท็กซี่อีกไปกลับก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมแล้วนี่เราก็เลยคิดว่ามาเช่าโรงแรมที่นี่แหละแล้วอยู่ไปเลย3วันอย่างเงี้ยมันก็แบบแล้วเราก็กินทั้งกลางวันทั้งเย็นแล้วเราก็เดินไปดูมันมีมุมหลายอย่างมีที่เที่ยวเยอะนะคะจะเป็นตามวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตามศาลเจ้าเนาะ ตลาดน้อยอะไรเงี้ยใกล้ๆนะคะคือมีแต่มุมสวยๆนะอันนี้ก็เป็นด้านอันนี้เป็นกลางวันนะอันนี้ก็ถ่ายไว้มุมนี้แต่ว่ามันเป็นกลางวันอันนี้ไม่ได้เป็นตอนกลางคืนเหมือนตอนแรกนะคะก็ยังสว่างอยู่ด้านนอกนะคะมีโคมไฟสวยงามคือร้านคือได้เลยแล้วก็แบบด้านล่างเป็นบาร์คือชอบมากนะคะอันนี้คืออาหารเช้าเนาะ เราก็สั่งไข่เขาเนาะก็จะมีไข่ดาวหรือว่าไข่แบบออมเล็ตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะนี่เพื่อนก็มาพักด้วย1คืนนะก็มาทานอาหารเช้าด้วยกันเลยก็อาหารเช้าก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้แบบมีให้หลากหลายก็จะมีอาหารไทยมีรู้สึกว่าจะมีผัด อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะคืนหนึ่งตอนนี้อ้อมเช็คตอนนั้นมันคืนหนึ่ง88ยูโรนะคะคือทั้ง2คนแล้วก็มีเด็กแล้วก็มีรวมอาหารเช้าด้วยนะอันนี้จะเป็นข้าวผัดเนาะอันนี้จะเป็นโซนที่มองไปด้านหน้านะคะ อันนี้จะอยู่ชั้น2นะอาหารเช้าแต่ที่พักห้องที่อ้อมพักอยู่อยู่ชั้น4นะคะคือชอบเพราะว่ามันเดินใกล้นะอ้อมเดินไปได้หลายหลายรอบแล้วเซเว่นอ่ะคือออกประตูทาง โรงแรมไปปุ๊บข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็คือเซเว่นเลยแล้วเราหรือไม่ก็เดินไปขวามือก็มีทั้งสองฝั่งอ่ะคือเลิศแบบเลิศมากธนาคารก็อยู่ใกล้ร้านอาหารคือทุกอย่างแบบดีอะค่ะคือดีกว่าเราที่ไปอยู่ที่อื่นแล้วเราขับนั่งแท็กซี่มาไปกลับอย่างเงี้ยนะคะมันก็แพงเนาะอย่างที่บอกนะคะเสียเวลาด้วย อันนี้เราก็เดินจุใจเลยได้กินทั้งกลางวันทั้งเย็นนะคะอันนี้ก็เป็นเส้นผัดอะไรสักอย่าง นะแต่ลูกก็กินใส่เห็ดด้วยเนาะก็อร่อยดีนะคะเด็ก ก็กินเยอะอยู่อาหารเช้านะคะ อันนี้เป็นบาร์ด้านล่างนะคะที่นั่งแต่ค่อนข้างราคาแพงนิดนึงเนาะแก้วละ300มั้งนะอ้อมจำไม่ผิดรู้สึกอ้อมที่สั่งมา3แก้วเนี่ยมัน720บาทนะคะ นี่ก็เป็นโซนด้านล่างมีเพลงนะคะเปิด คนเยอะมากนะคะขนาดช่วงที่แบบว่าโควิดก็อันนี้เนาะเมนูเขาก็จะเป็นแบบว่าให้เรา อ่านในแล็ปท็อปนะคะดูหน้าตาลูกเนี่ยอินมากมีความสุขเหลือเกินดูหน้าเหมือนแบบไม่อยากกลับบ้านกูนั่งได้ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้ก็มาคุณนายอ้อมนะคะนั่งนะคะไฮโซนิดนึงเนาะเราก็ไฮโซนะคะมาจากต่างประเทศเนาะผัวไม่มาผัวไม่มีนะคะโสดนะคะอันนี้ก็มานั่งเป็นคุณนายนิดนึงเนาะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีหนี้หลายแสนแล้วเราก็ต้องกลับไปทำความสะอาดใช้หนี้ที่เยอรมันต่อนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เรามาอยู่เมืองไทยนะเราก็ทำตัวเป็นคุณนายนิดนึงเนาะก็จิบๆนะคะ ค็อกเทลไปเนาะอันนี้เป็นบาร์ด้านล่างนะคะก็ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เอามาภาพมาจาก Google ภาพที่ร้านเขาอะเนาะ เป็นด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรูหราเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นล็อบบี้นะคะ เออไม่ใช่สิ อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าที่อยู่ตรงหน้าลิฟต์ชั้น 4นะคะ ชั้น 4ก็จะมีเขาทำที่นั่งแบบกว้างขวางดีที่พักนะคะนี่อ้อมก็เดินนะคะ วันนี้วันแรก อันนี้ถ่ายไว้วันแรกนะคะ ก็เดินชมมุมมุมนิดนึงนะคะ ดูนี้ก็จะเป็นแบบมีโคมไฟสวยงามนะคือชอบอะที่ชอบคือชอบโคมไฟมันเป็นสีสันดีแบบยืนถ่ายรูปสวยๆนะคะ อันนี้ก็อ้อมเองนะคะ พี่เพิ่งลงมาจากเครื่องแล้วก็จัดก่อนเลยนะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆให้ชมกันนะคะ โรงแรมคือผ่านค่ะ โรงแรมนี้คือแนะนำเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวเยาวราชมาเที่ยวกินให้จุใจนะคะ พักที่นี่เลยกินไปเลย2วัน3วันนะคะ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมถามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ